วันนี้เราจะมาวัดพุงกันนะ วัดพุงนี่พอจะได้ว่าเฮาพุงยืนก้อยนะบางคนบอกว่าตัวน้อยเดียวมันจะไปมีพุงหยังอ่าตีพออย่างกองเลยเนาะ <laughs> อ่าการวัดพุงนะเจ้าเขาจะเอาส่วนสูงของเขาเนี่ยหารด้วยสองของน้องอ่ะส่วนสูงอยู่ที่ร้อยหกสิบฉะนั้นรอบแอวของน้องนี่นะจะต้องนับเป็นเซนนะต้องบ่เกินแปดสิบอ่าของน้องนี่ตอนนี้อ่าอยู่ที่หกสิบแปดอ่าอันนี้คือบ่เกินคือน้องบ่มีปัญหาอ้วนลงพุงอ่ะลองวัดพอหนู
ผม
เจ้า
เอาตั้งแต่ตอน
เอาเป็นเซตนี่
เป็นเส้น
อ๋อเอากลับเจ๊เอา
ผมไม่ ตะกี้ว่าตรงนี้ก็ แบบนี้หรอ
ในพอหนูกี่เซนโอ้ไปไปเอาออกเดี๋ยวนะไปเอาออกจ้ะ
คุณหมอเขานะ
ประมาณแปดสิบหกส้นสูงของอาต่อยแต่เพิ่งก็
ร้อยหกสิบเอ็ดหกสิบสองเนี่ย
อ๋อเจ้าถ้า
แต่ก่อนนะ
เจ้ามาเดี๋ยวนี้อาจจะมาถึงร้อยหกสิบเนาะเจ้าฉะนั้นกะอันนี้แปดสิบหกเนี่ยถ้าตีว่าส้นสูงอยู่ที่ร้อยหกสิบของอาต่อยนี่อ้วนลงพุงมาหน่อยหนึ่งนะ
บ่ถึงอ่ะ ครับ
เออเขาก็จะต้องออกกำลังกาย
ก็เดินเดินทุกเจ้าอย่างคุณหมอบอกเนาะ
เออ อ่าใช่ใช่มันก็จะยากขึ้นลดลงได้เนาะลองไปเนี่ยบ่อยมากขึ้นเนาะ
อืม แล้ว
อ่ามันลดลงได้อันนี้นะ
มีมีที่ปุ๋มอ่ะมาเดี๋ยว
แม่นกับมีขี้ปุ่มแล้วค่ะ
อืม
อ๋อแล้วก็นี่ก็ทำอย่างนึงนะเจ้าทุกคนการที่มีขี้ปุ่มก็คือเฮากินอาหารกับข้าวสุกมันจะมีโซเดียมอยู่นะโซเดียมนี่จะยากให้เกิดอ้วนลงพุงได้ฉะนั้นเนี่ยกับข้าวกินเองดีที่สุดเนอะบ๊ายบาย